พุทโธง่ายกว่าแต่ถ้าใช้ไตรลักษณ์ก็ได้เช่นเราฟุ้งซ่านเพราะเรากังวลกับสามีหรือลูกหรือภรรยาเขาจะตายเนี่ยเขาจะตายหรือไม่ตายก็ไม่รู้ก็ใจเลยเครียดไม่สงบก็พิจารณาว่าคนเราทุกคนเกิดมาแล้วมันก็ต้องตายกัน ไม่ช้าก็เร็ว คราวนี้อาจจะตายก็ได้ไม่ตายก็ได้แต่เราก็ไปสั่งไม่ได้มันเป็นอนัตตา เราก็ต้องทำใจตายก็ตายถ้าไม่ตายก็หายคิดแค่นี้เราก็จะสงบได้ อันนี้เรื่องการใช้ปัญญา แต่ถ้าจะใช้ปัญญาไม่ได้ก็ต้องใช้พุทโธไปก่อนพุทโธพุทโธเพื่อหยุดคิดถึงเรื่องที่ทำให้เรากังวล